สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับผมโก้วันนี้ที่ช่อง KAKOH นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะ ทำการพาน้องแมวนะครับย้ายบ้านนะครับ ยูโรเพนนีแล้วก็ดอลลาร์ของเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนนี้น้องอยู่กันยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวภารกิจแรกของเราก็คือ ต้องเอาชามข้าวพวกนี้ไปด้วยนะครับ นี่
เช็ดทำความสะอาด จานข้าวของน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปทั้งหมด
ไปแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บ เก็บทรายนะครับแล้วก็ยกกระบะขึ้นรถไป โอเค หลังจากเก็บกระบะนะครับแล้วก็เอากระบะทรายขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว เรามาหาตะกร้ากัน นี่ นี่ ทีนี้ตะกร้ามีอยู่สองใบ <laughs> แมวมีอยู่สามตัว ไปเรียกน้องมาหน่อยเร็ว ไปเรียกดอลล่าออกมาหน่อยเร็ว ดูทุกคนดูดอลล่า ดอลล่าตอนนี้เป็นแมวแบบขี้กลัวมากเลย เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ น่ะน่ะน่ะหลบเลยมาตะกร้าพร้อมยังครับ
เพนนีพร้อมกว่าคนอื่นเลยนะคะ
เพนนีเข้าไปแล้ว
เพนนีอยากไปแล้วเหรอลูก
เพนนีบอกว่า หนูอยากย้ายบ้านแล้วค่ะ
อืม
หนูอยากย้ายบ้านแล้วค่ะ
อ่ะไปไปไป
อ่ะไปไปไป แล้วดอลล่า
เอาลาล่ามาด้วย
เอาดอลล่าเขาอยู่กับเพนนีใช่ป่ะตัวเล็ก
ใช่
โอเค
เดี๋ยว
แต่ต้องมุดเข้าไปเอาอ่ะน้อง
งั้นเดี๋ยวเอายูโรก่อน ยูโรมา เดี๋ยวอ้วนไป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  ไปไปไป ลีลาอยู่นั่นแหละลูกไป เข้าไปได้
โดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ถือไว้ก่อน
ไม่รู้ว่ะ
ไปไปลูก อึ๊บอืม
เอาปิดปิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยปิดเดี๋ยวช่วยปิด นี่ แบบมันยังไม่ลงไม่ลง โอเค เสร็จไปหนึ่ง
ดอลล่าจะไปไหมลูกออกมาเร็วไม่งั้นทิ้งไว้นี่นะ นี่ไง อย่างเงี้ย
ยกออกมาก่อน อ่ะเดี๋ยวจับไปให้นะแปมแปมเข้าไปเอาน้อง อ่ะไปไปไป มาแล้ว
เนี่ยมีเกี่ยวไว้อีก
บ้านไงคะ ไม่ย้ายบ้านได้ไงคะ
อืมโอ้
เพนนีหลบให้น้องเขาอยู่ด้วยหลบ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวเข้าไปเข้าไป <laughs> เข้าไปสิลูก
ไม่มันบังไม่ได้หมายถึงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ่ะปิดปิดนะนะ
เออ
ระวังเท้านะ
อืมอืมอืม เฮนี่
โอเค โอเค ถึงแล้วนะครับทุกคนเด็กๆถึงแล้วครับ
นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงนะ
นี่ เดี๋ยวเราจะพาแมวลงก่อนนะครับ
ต้องเรียกว่าพาเจ้าของบ้านนะ นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงครับ
ไป
เด็กๆว่าไงลูกเป็นไงกว้างไหม
กว้างกว่าเดิม
กว้างไหมลูกอ่ะเชิญลูกเชิญได้ออกมาลูกมา โอ้แปลกหูแปลกตาอ่ะออกมาได้
ตกใจแล้ว ดอลลาร์ไม่ออกเลยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นที่ใหม่ครับน้องก็ต้อง ยัง
ลอลล่า
ไม่ชินไม่ชินอ่ะออกมาลูกไป ออกออกออกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเออ ยูโรไม่ต้องกลัวลูกไป โอ้
จะกลัวทำไมนี่คือถิ่น
อ่ะเดี๋ยวจะเปิดแอร์ไว้ให้หนูก่อนนะลูกนะ
เออเริ่มออกมาแล้ว
อืม อยากออกอีกแล้ว
จะไปไหนคะเอา
ไม่ต้องกลัวลูกห้องใหม่ครับ
ยูโรมันกลัวทุกคน
อืม เห็นไหมครับ ยูโรนี่ขี้กลัว
น้องตื่นที่
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอืม
จะกลัวอะไร ฮะ
ดูนู่นดูเป็นนี้นู่นสำรวจใหญ่เลย
เออ
นี่คือ item ที่เอามารอไปเรียบร้อยแล้วนะ
เพนนีมันตื่น ดู ส่วนยูโรก็กลัว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองปิดดิ
ดอลลา ร์ ดอลลาร์ลูกมา ดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์ <laughs> เออเออเออเอาอืม
เอาไป
เป็นนี่บอกที่ไหนคะเนี่ย
ดอลลาร์ก็พอกับยูโรนะทุกคน อ่ะปิดไว้เลยไม่ให้ไปเลย ดอลลาร์อ่ะ
ไม่มีที่ซุกแล้วทีนี้ <laughs> อย่างเงี้ยจะซุกแล้วเมื่อกี้ให้เข้าแล้วไม่เข้า
เออ
ยูโรด้วย
เอายูโรออกมาแล้วก็คว่ำไว้
ยูโร ดูหน้าหนู
เอาออกมาแล้วก็คว่ำไว้แบบ
ยูโรยิ่งตัวหนักออกยากกว่าชาวบ้านเขา ยูโร
นางกลัวจริงเว้ย
ยูโร ไม่ต้องกลัวลูก
อ่ะ ตัวที่สู้ที่สุดคือเพนนี
ไม่ไม่ได้ทิ้งหนูนี่มาหาที่ใหม่นี่ไงลูกเนี่ย
เออใครจะทิ้ง
หืมหืม หืม
เพนเพนนีเป็นแมวที่ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลย แต่เหมือนนางจะรู้ว่าตรงนี้คือประตู
เพนนีขี้บ่นเลย ไปลูกไปน้องๆเขาไปวิ่งกันแล้วเนี่ยหนูเป็นผู้ชายมากลัวอะไรตรงนี้ล่ะลูกไป สาวๆเขายังวิ่งกันเลยไปไปไป ไปออกมาลูกนะออกมาออกมา ออกมาได้อึ๊บ โอเค
ออกมา ออกมาได้ของยูโรก็คือแบบอ่า ดอลลาร์ได้ที่ซ่อนใหม่
ไม่ให้
เออนั่นแหละเอาเข้ามานั่นแหละ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะต้องมีแบบแต่งห้องแมวนะครับอาจจะต้องแบบมีซื้อที่มันเป็นแบบไม้มาติดผนังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดูงบประมาณก่อนละกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ทำตอนนั้นเดี๋ยวมีถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาทัวร์ห้องแมวกันในคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ดูดูดูเพนนีก่อน
อืม
บ่นอะไร
เพนนี ขี้บ่นอย่างเลยสำรวจอะไรหนูขอกอดก่อนอืม อืม
ยูโร
ยูโรหาอะไรหาที่ซ่อนเหรอ
ยูโร ยูโรครับ ยูโรครับหมดฤทธิ์เลยเหรอครับ